สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีงามๆเนาะค่ะเนาะตอนสายๆยามฝนตกยามพายุเข้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้หยุดร้านก็เลยบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ คุณผู้ชมไม่เป็นการเสียเวลามื้อนี้แม่หมูสิมาสรุปหวย สรุปว่าแม่หมูได้ตัวใดสิซื้อตัวใดมักตัวใดฝันเห็นตัวใดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาบอกสู่คุณผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะมีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะสำหรับอันดับแรกเลยมื้อนี้กะแม่หมูกะสิมาสรุปหวย อันดับเซียนไข่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเลขเซียนไข่นี่ ที่เพิ่นให้มาแต่ที่แรกที่แรกๆเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาก็คือ76นะคะ อันนี้เลขเซียนไข่นะคะ นี่ค่ะ 76 78 79แล้วก็86นะคะ แม่หมูสิไปซาๆเด้อค่ะเด้อเพื่อที่สุดคุณผู้ชมบางท่านเพิ่นอาจสิว่าแม่หมูอย่าเฮ็ดเร็วหลายจดบ่ทันเนาะค่ะเนาะอันนี้เลขเซียนไข่เซียนไข่ได้มาเนาะค่ะเนาะหน่อยหนักหน่อยหนาหน่อยงวดคักแน่ที่เพิ่นสิพลาดเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็มาให้เบิ่งแล้วเนาะแม่หมูพ่อหมูตามมาให้เบิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาผ่านไปหนึ่งอาจารย์หนึ่งสำนักนะคะ แล้วก็ มีเลขผู้ใดอีกเนาะ เลข753 752เนาะค่ะเนาะถัดมาข้างล่างก็สิเป็นเลขเต่าเลขเต่าก็สิเป็น73 75เนาะค่ะเนาะที่แม่หมูให้แม่ห้างนางหมายเพิ่นมาทาแป้งแล้วก็ขอขมาขอโศกขอลาภนำเพิ่นก็สิเป็นตัวนี้เด้อค่ะเด้อเป็นใดเข้ากับเลขที่ผู้ชมฝันหรือว่าได้มาบ่มักตัวใดก็เอาเลือกเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อถามว่าเลขหลายตัวบ่บ่หลายตัวค่ะคุณผู้ชมก็สิโตเก่าๆคล้ายๆกันเดิมๆนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่ว่ามันมาแต่หลายอาจารย์หลายสำนักแต่ถ้าสังเกตดีๆเลขพ่อหมูแม่หมู บ่ไก่7บ่ไก่8ก็สิอยู่เลาะๆนี่ล่ะค่ะ73 7 4 8 5สิประมาณนี้ล่ะค่ะ75 85อ่ะถัดมานะคะสิเป็นเลขธูปไอ้ไข่นะคะเลขธูปไอ้ไข่อยู่ที่วัดเนาะเลขธูปไอ้ไข่อยู่ที่วัดที่พ่อหมูกับแม่หมูไปได้มามื้อนั้นเนาะค่ะเนาะที่พากันไปกราบเพิ่นก็ได้มา972เนาะค่ะเนาะที่ อยู่วัดอยู่อำเภอหนองหานเนาะค่ะเนาะอันนี้เลขธูปไอ้ไข่นะคะก็สิเป็นเลขเจ้าที่ที่พ่อหมูเพิ่นทำพิธี ขอกับเจ้าที่เนาะค่ะเนาะก็สิเป็น85 8 6 6เข้ากับ9นะคะอย่าลืมนะคะอวยหน้าอวยหลังเอานะคะคุณผู้ชมค่ะ8 6 8นะคะผ่านไปนะคะแม่หมูสิสรุปอย่างรวดเร็วเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะโอเคผ่านไป อันนี้เลขอาจารย์ในตำนานเพิ่นโทรมาบอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นโทรมาบอกอันนี้เลขเพิ่นก็สิติดเก่าแน่อะอาจารย์ในตำนานมักเก่า อาจารย์ในตำนานมักเก่าก็สิเป็น91 97แล้วก็96นะคะคุณผู้ชมอันนี้เลขอาจารย์ในตำนานนะคะ ถ้าจดไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะคุณผู้ชมถ้าจดไม่ทันยังไงนะคะจดทันก็จดจดไม่ทันก็แคปหน้าจอหรือก็เข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมต่อไปนะคะเลขความฝันของแม่หมูนะคะแม่หมูฝันเห็นอีกระปิงพี่น้องจับหน้าจับหลังจับหันจับนี่จับมองนั่นแล้วก็มาจับมองนี่ค่ะคุณผู้ชมจับมัดสู่หม่องบ่เรียก
ปีงยังคือศิลามกแท้
ปิงตัวผู้
ปิงตัวโอเคโอเคเฮ้ยกูจะขาปิงตัวนั้นมึงเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมพ่อหมูก็ตีออกมาให้เนาะค่ะเนาะฝันเห็นปิงเนาะปิงจับบัดสู่หม่องค่ะมีก็พอเพิ่นตีมาให้ก็สิเป็น85 87 82แล้วก็81นะคะสำหรับความฝันของแม่หมู8ล้วนๆค่ะคุณผู้ชมเด้อ เลขวิ่งพ่อหมูเด้อค่ะเด้อก็สิเป็นเด่น7ล
สุดฉบับย่อสุดฟันธงออกมาแล้วครับท่านผู้ชม คือสุดที่เฮ็ดล่าสุดนี่ครับฟันธงเด็ดขาดเลยครับตัวนี้ครับผม มั่นใจ1 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจหนึ่ง เอามั่นใจหนึ่งเนาะค่ะเนาะพ่อหมูมั่นใจ หนึ่งหนึ่งที่ใส่ดูดิ
เอามั่นใจ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมพ่อหมูเลย
อ๋อมั่นใจ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ย
จะคิดว่าท่านผู้ชมว่ามั่นใจ1%เลยเบรกไว้นะ1 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ ท่านบ่ค่ะคุณผู้ชมบ่ท่านจังใดกะย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อบ่ว่ากันค่ะล่าง72 73นะคะ บนก็จะเป็น85แล้วก็83นะคะ41นี่ก็อยู่ตรงกลางเนาะค่ะเนาะใครอยากเอาไปบนก็เอาไปผู้ใดอยากเอามาล่างก็แล้วแต่ผู้ใดสิพามันไปทางใดเนาะค่ะเนาะเอาเพิ่นเขียนมาจังสี่ให้ร่องก็สิเป็นตัวร่อง
ครับ
อันนี้ตัวร่องเด้อค่ะเด้อ เบิ่งอีกจังหนึ่งก็สิประมาณเปรียบเทียบก็สิเป็นเมียน้อยค่ะเมียน้อยอันนี้เมียน้อย
ครับ เฮ้ย อย่า ว่าเมียหน่อยเถอะเอากิ๊กซะมันจึงดูดี
ค่ะเอากิ๊กกับเมียน้อยก็สิเป็น50กับ85เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะท่านบ่ท่านก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะทักแชทมาถามแม่หมูอีกก็ได้ อันนี้นะคะสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายเนาะค่ะเนาะผู้ใดตามอยู่เลขอาจารย์เหน่งเนาะค่ะเนาะอาจารย์เหน่งไม่ได้นอนเลยไม่ได้ฝันนะคะ
ครับ
ค่ะ เพิ่น บอกแม่หมูว่าเพิ่นมัก8 8ตัวเดียวค่ะของอาจารย์เหน่ง เอาเป็นว่างวดนี้ถ้าภายในก่อนเลขออกเนาะ
วันที่สุดท้ายเลยถ้าเพิ่นมาหาอยู่เพิ่นฝันเพิ่นสิมาหาเพิ่นบอกถ้าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นสิบ่มาเลยแปลว่าเพิ่นบ่ได้นอนคือผมว่าล่ะเพิ่นฟันธงให้ตัวเดียวครับ8ตัวเดียวเฮาก็วิ่ง8ซะคือเอา8ไปใส่ตัวอื่นก็ได้ครับ80ถึง89จัดเต็มจัดหนักไปเลยครับผมเพราะว่าของอาจารย์เองให้8ตัวเดียว
ค่ะ เพิ่นฟันธงบ่เพิ่นก็บ่ทันได้มั่นใจเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฝันแล้วเพิ่นก็บ่มีเส้นเป็นแค่ความชอบของ เซียนเหน่งนะคะเป็นแค่ความมักของเพิ่น
รอวันสุดท้ายครับรอวันสุดท้ายของเซียนเหน่งถ้าไม่เห็นแปลว่าวันนั้นน่ะเซียนเหน่งไม่ฝันเลยแล้วก็ไม่มาเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ กะแม่หมูก็สิพยายามตามต่อให้เนาะค่ะเห็นกันซุมื้อถามกันซุเที่ยเราก็ว่าเราบ่ได้ฝันถึงจะฝันแต่ถ้าเราบ่มีเส้นมาบอกว่า เลขตัวที่เราฝันมันสิออกเพิ่นก็บ่บอกเพราะว่าเพิ่นบอกว่าแม่นบอกไปมันก็บ่ถือค่ะคุณผู้ชมค่ะตามนี้เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูกะ เบิดแนวสิเว้าสู่คุณผู้ชมฟังแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าแม่หมูก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์เมิดทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้
ครับ
อ
คลิปสรุปหวยทุกสำนักทุกที่คนที่ผมไปสัมภาษณ์เพิ่นมาขอเพิ่นมาก็คือให้เป็นแนวทางนะครับโมเมนต์ให้ซื้อเบิดสุดตัวเลยครับผมมักตัวใดก็คัดเอาตัวนั้นครับผมยังพ่อหมูมักตัวนี้พ่อหมูก็คัดเอาตัวนี้ความน่าสิเป็นน่าสิมาผู้ชมมักตัวไหนก็คัดเอาตัวนั้นความน่าสิเป็นน่าสิมาเนาะแม่หมูเนาะ
แม่นค่ะก็คือ เลขอาจารย์ใดที่เพิ่นดังที่เพิ่นดังที่เพิ่นเคยให้ถือเฮาคิดว่า สิลองเสี่ยงนำอาจารย์นี่ล่ะเฮาก็เสี่ยงค่ะคุณผู้ชมหรือว่าเอ๊ะความน่าสิเป็นเลขอาจารย์นี่คือเข้ากับเลขมักเฮาแท้เนาะจัดจักหนักๆกันน่าจังซี่เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อหมูกับแม่หมูเนาะค่ะเนาะอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยสวัสดีค่ะ
ครับผมให้เราร่ำรวยครับ